สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยคลิปนี้แอดก็ได้นำคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนที่ได้พูดถึงเกมระหว่างทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้2-0 ซึ่งเกมนี้เองต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าในทุกๆด้านทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังซึ่งครึ่งแรกเองก็เป็นทีมชาติไทยที่สามารถครองเกมรุกเป็นส่วนใหญ่และก็มีโอกาสจบสกอร์อยู่บ้างแต่ก็ยังยิงไม่คมส่วนครึ่งหลังทีมชาติไทยก็ยังครองเกมอยู่เหมือนเดิมมีจังหวะยิงจ่อๆอยู่บ้างจากเควินดีโรมรัมแต่บอลก็เหินข้ามคานและก็มีโอกาสอยู่หลายครั้งแต่ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายได้และจนในที่สุดครับประตูแรกก็มาในนาทีที่ 78 โดยได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ฟิลิปโรเลอร์ทำชิ่งกับทิสตองโดก่อนที่จะล็อกหลบเข้าซ้ายและก็ยิงเข้าไปแบบทุลักทุเลเป็นผลทำให้ทีมชาติไทยนำทีมชาติเนปาลอยู่1-0 ซึ่งรูปเกมก็เป็นของทีมชาติไทยทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นและนาทีที่ 88 ทีมชาติไทยก็ออกนำห่างเป็น 2-0 จากจังหวะที่ชาวัตวีรชาติลากบอลมากดด้วยเท้าซ้ายเสียบเสาเข้าไปแบบสวยงามมากลูกนี้ของชาวัตวีรชาติ แล้วก็จบเกมทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเนปาลไปด้วยสกอร์2-0 ส่วนแฟนบอลอาเซียนจะว่ายังไงกับฟอร์มของทีมชาติไทยในวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับเมนต์แรกเลยนะครับได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ไทยแลนด์ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีถึงแม้ว่าผู้เล่นคนสำคัญจะหายตัวไปพวกเขาก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไทยแกร่งมากจากแฟนบอลเกาหลีแฟนบอลเกาหลีก็มานะครับมาไกลกันเลยทีเดียว เมนต่อมาครับได้พูดถึงฟิลิปโรลเลอร์โดยได้บอกว่าฟิลิปปลุกความร้อนแรงซึ่งนัดนี้ฟิลิปโรลเลอร์เองก็มีฟึดฟัดกับผู้เล่นเนปาลอยู่บ้างนะครับในช่วงท้ายเกม มาต่อกันที่เมนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าเนปาลเล่นเหมือนเวียดนามเท่ากับว่าจอดรถบัสเลยสกอร์ 2-0 จริงๆเกมนี้เนปาลเองก็เล่นเกมรับและก็รอสวนกลับแต่เกมของเนปาลขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับรูปเกมไม่มีเลยไทยเราเก็บได้หมดเกือบทุกจังหวะแต่จบสกอร์ไม่ได้แค่นั้นเอง มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าไม่คิดเช่นนั้นฉันมองว่าเนปาลตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอล เม้นต่อมาครับ ฉันมองว่าเล่นได้ดีกว่าเวียดนาม เม้นต่อมาครับกล่าวว่าแม้แต่แฟนเวียดนามเท่านั้นที่หัวเราะทีมชาติไทยทางที่เพิ่งจะแพ้หลายๆคอมเมนต์ก็มีเชื่อมโยงถึงเวียดนามด้วยนะครับ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า คืนนี้เนปาลเล่นได้ดีกับไทยทั้งที่ไม่มีผู้เล่นหลักยินดีด้วยไทยแลนด์ เม้นต่อมาครับผู้เล่นเนปาลเล่นได้อย่างยุติธรรม จริงๆเกมนี้ไม่ค่อยมีนอกเกมเลยนะครับคือทั้งสองทีมต่างก็เล่นบอลไม่ค่อยมีลูกตุกติกอะไรมากมายในเกมนี้ มาตรงที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าฉันคิดว่าคนเวียดนามเข้าใจประเทศไทยเป็นอย่างดีเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่มาตั้งรับการทำประตูยากแค่ไหนลาวมีอันดับแย่กว่าเนปาลแต่เวียดนามชนะ 2-0 เช่นกันดังนั้นคุณควรเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับทีมเล่นเกมรับมันยากแค่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือไทยไม่มีชนาธิปเหมือนเวียดนามมีกวงไฮในเกมนั้น ก็เป็นแฟนบอลชาวอาเซียนที่ได้เปรียบเทียบระหว่างเวียดนามกับไทยนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์จากมาเลเซีย เม้นต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยทีมไทยจากแฟนบอลเวียดนาม ระยะหลังๆแอดเห็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามมาแสดงความยินดีกับไทยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็มีเม้นต์เกลียนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยคุณเก่งมากจากแฟนบอลเวียดนาม เมนต์ต่อมาครับฉันคิดว่าไทยชนะเนปาล 2-0 และชนะเวียดนาม 2-0 ดังนั้นเนปาลเท่ากับว่าเสมอกับเวียดนามแน่นอน เมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยเป็นเกมที่ดีมาก เมนต์ต่อมาครับไทยแลนด์ยอดเยี่ยมมากจากแฟนบอลอินโดนีเซีย เมนต์ต่อมาครับเนปาลทีม B เล่นดีมากไทยแข็งแกร่งอยู่อันดับที่ 112 ส่วนเนปาลอยู่อันดับที่ 167 มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าไทยแลนด์มีความแข็งแกร่งกว่าเนปาลมากการแข่งครั้งนี้เป็นการจำลองทีม และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้ก็ได้บอกว่าขณะที่ไทยกำลังเล่นกระชับมิตรกับทีมอันดับ 200 ของโลกเวียดนามกำลังเล่นรอบคัดเลือกระดับโลกกับโอมานญี่ปุ่นและออสเตรเลียในเอเชีย นี่น่าจะเป็นคอมเมนต์เวียดนามนะครับที่น่าจะมาขิงทีมชาติไทยนะครับว่าทีมของเวียดนามเล่นอยู่ในระดับฟุตบอลโลก ก็เป็นสีสันของแฟนบอลทั้ง2ทีมนะครับซึ่งคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นำมาให้ชมกันซึ่งก็ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่พูดถึงทีมชาติไทย สำหรับเกมนี้ผู้เล่นที่เด่นๆเลยแอดยกให้เลยคือชวัตวีรชาติฟอร์มโดดเด่นมากวันนี้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับคือชวัตเองเป็นนักเตะที่เล่นบอลง่ายๆอยู่แล้วยิ่งถ้าเจอกับเนปาลแล้วระดับฟุตบอลมันต่างกันชวัตยิ่งสร้างความแตกต่างได้ดีนะครับอีกคนนึงก็เป็นฟิลิปโรเลอร์วิ่งไม่มีหมดเหมือนกันคนนี้ซึ่งเป็นคนเบิกประตูแรกให้กับทีมชาติไทยนะครับส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติซูรินามในวันที่ 27 มีนาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนาม BG Stadium ก็อย่าลืมรอชมรอเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับถ้าชนะทั้ง2นัดมาดามแป้งมีอัดฉีดให้คนละ 50,000 บาทแอดคิดว่าน่าจะมันนะนัดที่เจอกับซูรินามก็ต้องรอเชียร์กันต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการนำเสนอความคิดเห็นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ